5เคล็ดลับนะครับทานมื้อเย็นอย่างไรนะครับไม่ให้น้ำหนักเพิ่มนะครับเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับก่อนฟังข้อมูลสาระสุขภาพดีๆนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจไว้นะครับและเพื่อนท่านใดที่มี plan ในการลดน้ำหนักลดพุงเนี่ย พิมพ์น้ำหนักส่วนสูงอายุเข้ามาในคอมเมนต์ไว้นะครับ5เคล็ดลับที่ว่านะครับทานมื้อเย็นยังไงไม่ให้น้ำหนักเพิ่มตรงนี้นะครับมันเป็นเราไปปรับทำตามดูนะครับมันเป็นเคล็ดลับที่เราทำกันมานานเลยทีเดียวแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือ รับทานอาหารเนี่ยนะครับให้ครบ5หมู่ ในมื้อเย็นเนี่ยมองลงไปในจานเลยนะครับว่ามันมีครบหมู่ครบทุกส่วนหรือเปล่าตัวนี้นะครับอันแรกเลยนะอันที่2นะครับเลือกรับประทานอาหารนะครับที่มีไขมันต่ำน้ำตาลต่ำแล้วก็ลดแป้งลงนะครับลดนะครับไม่ต้องงด อันที่3นะครับเลือกอาหารที่มันมีกากใยสูงนะครับส่วนข้อที่4นะครับเลี่ยงเลยนะครับอาหารทอดอาหารผัด หรืออาหารที่มันมีให้ไขมันทรานส์สูงๆนะครับ ส่วนข้อท้ายสุดเลยนะครับก็ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะครับในแต่ละวัน การรับประทานอาหารมื้อเย็นนะครับอย่างเหมาะสมเนี่ยมันจะช่วยให้ร่างกายนะครับได้สารอาหารที่จำเป็น ให้ครบถ้วนในแต่ละวันได้ด้วยและช่วยให้น้ำหนักตัวเราอยู่ในเกณฑ์ปกติได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมื้อเย็นไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าจัดให้เหมาะสมนะครับให้ได้ตามที่ผมเล่ามาตัวนี้5ข้อตัวนี้ไม่น้ำหนักไม่เพิ่มแน่นอนทำตามดูนะครับ